สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ วันนี้ขอเอารูปต้นมะม่วงหาวมะนาวโฮจากที่ทำงานมาให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโฮในที่ทำงานต้นนี้นะคะ ก็มีความทรงจำดีๆนะคะ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโฮต้นนี้นะคะ ก็มีมีคนให้กิ่งพี่หมอนมานะคะ พี่หมอนก็ได้นำกิ่งพันธุ์นี้เอามาให้พี่จุไลปลูกนะคะ พี่จุไลก็เป็นผู้ปลูกนะคะ และโหน่งก็คอยรดน้ำนะคะ รดน้ำจนต้นมันโตนะคะ ถ้าไม่รดน้ำก็ไม่ก็ไม่โตนะคะ ตอนนี้ก็คือผู้ให้และผู้ปลูกก็ ก็ไม่ได้ทำงานในที่แห่งนี้นะคะ ยังเหลือคนรดน้ำอยู่ก็คือโหน่งนะคะ ที่ที่ยังอยู่นะคะ ที่ได้ดูการเจริญเติบโตของต้นมะม่วงหาวมะนาวโฮต้นนี้นะคะ แต่ตอนนี้โหน่งก็ไม่ได้รดน้ำแล้วนะคะ เพราะว่าต้นมันโตใหญ่แล้วนะคะ อาศัยน้ำฝนอย่างเดียวเลยนะคะ เขาก็คืออยู่อยู่รอดแล้วนะคะ ไม่รดก็ไม่ตายนะคะ ในช่วงปีสองปีหลังมานี้โหน่งก็ไม่ได้รดน้ำแล้วนะคะ ต้นมันใหญ่แล้วนะคะ ทุกท่านโหน่งก็ไม่ไม่ต้องรดน้ำนะคะ เขาก็อึดนะคะ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโฮเป็นพันธุ์ที่อึดนะคะ ก็จะมีดอกมีลูกอยู่เรื่อยๆนะคะ ถ้าได้น้ำได้ฝนนะคะ ดอกดอกจะมีกลิ่นหอมนะคะ ดอกสีขาวเล็กๆนะคะ รสชาติก็เปรี้ยวนะคะ ทุกท่าน ก็มีเพื่อนๆที่ทำงานนะคะ บางท่านก็เอาไปทำน้ำปั่นนะคะ ลูกสุกแล้วนะคะ ก็ปั่นใส่น้ำผึ้งกินนะคะ แต่โหน่งก็คือแค่เด็ดมากินเล่นนะคะ เดินผ่านมาเนี่ย รถจอดด้านหลังนะคะ แล้วก็เดินผ่านมาด้านข้างซีกนี้นะคะ ก็จะเดินเด็ดกินเล่นลูกสองลูกนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นที่นิยมนะคะ นิยมของชาวบ้านทั่วไปนะคะ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโฮนะคะ เวลาขับรถผ่านไปก็จะเห็นหลายบ้านนะคะที่ปลูกนะคะ เพราะว่ามันสวยสวยนะคะ มันสวยงามนะคะ เพราะว่าเวลาตอนที่มันยังยังไม่แก่นะคะ ก็จะมีลูกสีขาวนะคะ สีขาวแล้วก็เริ่มเริ่มแก่ก็จะเหลือบเหลือบเหลือบสีแดงชมพูนะคะ แก่เต็มที่ก็สีแดงนะคะ แก่จะสุกก็สีออกดำนะคะ รสชาติก็เปรี้ยวๆนะคะ ถ้าเราเด็ดมากินเลยมันก็จะมียางนะคะ ถ้าไม่อยากให้ยาง ไม่อยากให้มียางกินอย่างถูกวิธีก็คือต้องผ่าซีกนะคะ ผ่าซีกแล้วก็แช่น้ำเพื่อให้ยางมันออกไปนะคะ แต่ว่านุงก็คือกินง่ายๆก็เด็ดกินเลยค่ะ แต่เขา เขาว่าไม่ดีนะคะ ยางมันนะคะก็ มันจะอาจจะไปจับในลำไส้นะคะ เป็นอันตรายนะคะ ถ้าได้กินในปริมาณมากๆนะคะ ก็ไม่ ไม่ดีนะคะ แต่ว่า ลุงก็ ก็ยังกินอยู่นะคะ เดินผ่านก็กินลูกสองลูกนะคะ แต่ถ้าจะให้กินให้ถูกวิธีก็คือพา พาซีกแช่น้ำนะคะ ให้ยางมันออกหมดแล้วเราก็นำมากินได้ค่ะ จำได้ว่าเมื่อสมัยก่อนตอนเด็กๆนะคะ ในหมู่บ้านจะมีบ้านยายลีนะคะ บ้านยายลี มีอยู่ต้นเดียวนะคะ ที่หมู่บ้าน เด็กๆใครๆก็จะไปที่บ้านยายลีนะคะ ก็ไปขอนะคะ ไปขอเขา เขาก็ไม่ห่วงนะคะ ก็ มันก็ออกลูกดกนะคะ ใครผ่านไปก็จะเด็ดกินอยู่ อยู่ตลอดนะคะ แต่เวลาเดี๋ยวนี้มันมีเยอะนะคะ มีเรียกว่าเกอนะคะ เวลามีเยอะเราก็เฉยๆนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ขวนขวายอยากกินเหมือนสมัยก่อนนี้นะคะ สมัยก่อนที่บ้านไม่มีก็จะต้องไปขอเขา อยากกินเด็กๆ เด็กๆนี่จะชอบกินของเปรี้ยวๆนะคะ ตามนิสัยของเด็กๆนะคะ ชอบเอามาจิ้มเกลือนะคะ กินง่ายๆนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
ขอบคุณ มากๆนะคะสวัสดีค่ะ
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it.
I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.